Elizabeth Warren วุฒิสมาชิกของสภาสหรัฐอเมริกานะครับ บอกว่า Elon Musk กำลังทรยศต่อบริษัท Tesla โอ้โห เรื่องใหญ่เลยฟาดพาดหัวมาดูน่ากลัวมากเป็นไง
พาดหัวดูเดือดจริงๆแต่จริงๆจริงๆจริงๆเรื่องข่าวสำหรับพ่อหนุ่ม
ดูเดือดไหม
Elon Musk เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องเขาชินแล้วล่ะเพราะเขาเป็นบุคคลในข่าว
ครับ ครับ นี่
คือวันนี้มีเรื่องนี้พรุ่งนี้เขาก็จะมีอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่
นะฮะ
นะฮะวุฒิสมาชิก Elizabeth Warren นะครับ ได้ออกมาให้ข่าวกับนักข่าวนะบอกว่าคุณ Elon Musk ตอนนี้กำลังหลบเลี่ยงหน้าที่ของเขาที่มีต่อนักลงทุนของบริษัท
ครับ
Tesla
ครับ
ก็เลยมีการเรียกร้องให้คณะกรรมการของ Tesla เนี่ยตรวจสอบให้แน่ใจว่า Elon Musk เนี่ยมีการปฏิบัติตามความรับผิดชอบ
ครับ
ในตำแหน่งที่เขามีอยู่ในบริษัทรถยนต์นี้จริงหรือไม่
ครับ
ในขณะที่นักลงทุนก็แสดงความกังวลว่า Elon Musk กำลังให้ความสำคัญกับบริษัทอื่นๆ อย่างเช่น X Twitter
ครับ
xAI
ครับ
มากกว่า Tesla นี่โอ้โหแล้ว แหมข่าวนี้มันมาหลังจากที่เขาเพิ่งตกเบิกเงินโบนัสพิเศษไป
อาของของฝั่งเทสลา
โอ้โหเป็นเงินจำนวนมหาศาล
ครับ
ซึ่งตอนไปตกเบิกเนี่ยฝั่งผู้ลงทุนหรือคณะกรรมการผู้ถือหุ้น หลายคนก็ไม่อยากให้นะ
เขาเรียกประชุมด่วนนะจำได้ครับวันนั้นเราก็พูดข่าวเรื่องนี้ว่าเขาเรียกประชุมด่วน
ใช่ ใช่ประชุมด่วนเลย คือมันเหมือนกับเป็นการวัดว่า
ครับ
ระหว่าง Elon Musk กับไม่ Elon Musk Tesla จะอยู่ยังไง ถ้าไม่มี Elon Musk
แต่ท้ายสุดก็สรุปมาครับว่า
ก็ต้องยอมเขาแหละ
ก็ก็อีลอนมัสก์ล่ะไม่งั้นเทสลา
เราเกิดมาได้เพราะเขา
ไม่งั้น Tesla อยู่ไม่ได้นะ
ไม่งั้นคณะกรรมการที่เหลือก็อาจจะหุ้นตกอ่ะ <laughs> นะฮะก็สุดท้ายยอมจ่ายเงินเป็นก้อนใหญ่ไปแต่พอจ่ายเงินก้อนใหญ่ไปปุ๊บ
ครับ ครับ
Elon Musk ก็เฉิดฉายเลย
คือจริงๆมันก็พูดยากมันก็พูดยากนะพี่ถ้ามองในมุมของของคนคนมองภายนอกนะ
<laughs> ได้เงินแล้วไง ครับครับ
คือ การที่ Elon Musk เองคือเนื่องจากเขาเป็น ซี อี โอ ใหญ่และเป็นคนที่ถือแบรนด์เป็นซี
ห้า ครับ
อี โอของแต่ละแบรนด์และแบรนด์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะอย่างเราบอก
ครับ
X เนี่ยเจ้า Twitter ฮะที่ที่เปลี่ยนชื่อใหม่
ห้า
X เนี่ยแล้วก็ยังมีวงการของ
ห้า
เอ ไอ อีกที่เป็นเอ็กซ์
ใช่
เอ ไอ อีก
ครับ
ยังมี SpaceX อีก
ห้า
กี่บริษัทนะแล้วแต่ละบริษัท สำคัญสำคัญนั้นคือเหมือนกับ ตอนนี้ มันมีบางสิ่งที่เข้ามาในใจของ Elon Musk ว่า
ครับ
เอ๊ะเรื่องนี้เราสนใจมากกว่าช่วงนี้นะเราก็โฟกัสไปเรื่องนี้แต่พอโฟกัสเรื่องนี้ปุ๊บ
อ่า
อ่าเจ้าเก่าที่เพิ่งแบบเอ๊ะกูเพิ่งเสียตังค์ไปเราเพิ่งเสียตังค์ไปทำไมเขาไม่เห็นเราเขาไม่พูดถึงเราเลย
ใช่ คืออย่าง Tesla ทุกวันนี้มันก็ขายดี
อ่าฮะ
ทุกอย่างมันก็ดำเนินได้ดีนะครับผมก็เลยมองว่า
ครับ
Elon Musk เนี่ยก็เลยเหมือนกับว่าขายดีอยู่แล้วก็ปล่อยมันขายไป
อ่าฮะ อ่าอาจจะ
เราก็ไม่ต้องไปทุ่มเทอะไรกับมันมากไม่ต้องไปเน้นกับมันมากไปเน้นกับบริษัทใหม่ๆอย่างพวก
ครับ
เอ็กซ์ เอ ไอ
ครับ
xAI เนี่ยถือว่าเป็นการตามหลังชาวบ้านเขานะ
ครับ
OpenAI เนี่ยเมื่อก่อน Elon Musk เป็นคนก่อตั้งนะแต่ดันไปขายหุ้นทิ้ง
ครับพี่
ก่อนที่เขาจะรุ่งขึ้นมาแล้วเหมือนตัวเองตกม้าไงตกตกขบวนรถไฟ
อืม ครับ ครับ ครับ
นะฮะก็เลย
ก็เลยสร้างขบวนใหม่
ก็เลยจะพยายามจะสร้างใหม่นะฮะแล้วก็พยายามจะดึงทรัพยากรหลายสิ่งคือสิ่งที่คณะกรรมการเขาไม่พอใจ
<laughs> ครับ
นักลงทุนทั้งหลายแหละเขาไม่ค่อยพอใจคือ Elon Musk เนี่ยเฉยเมยกับไอ้ Tesla ไม่พอ
ครับ
เอาเงินไปแล้วยังเฉยเมยอีกยังไม่พอยังมาดึงทรัพยากรบางอย่าง
อืม
อ่ามันมีโควต้าเก่าครับ
อืม ครับ
ที่ทาง Tesla เนี่ยเคยไปจองกับบริษัท
ครับพี่
Nvidia เอาไว้
ครับ
บริษัท Nvidia เนี่ยเขาจะขายไอ้การ์ดที่ชื่อว่า เอ็กซ์ หนึ่งร้อย
อืมครับพี่
เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เนี่ยมันเป็นการ์ดเอาไว้ train เอ ไอ
อืม
นะฮะซึ่ง Tesla เคยจองการ์ด เอ็กซ์ หนึ่งร้อย ไว้ล็อตหนึ่ง
ครับ
เอาไว้สำหรับมาทำระบบ Full Self Driving
ครับ
สังเกตไหมทุกวันนี้ Full Self Driving ยังไม่สมบูรณ์เลยเห็นไหม
อืมครับพี่
อ่ามันเป็นเพราะสิ่งนี้ครับคือ Elon Musk บอกว่าเฮ้ย Tesla อยู่ได้ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย จาก Nvidia ใช่ไหม
ครับ
นี่บริษัท xAI เพิ่งเปิดใหม่กำลังต้องการ
ยืมก่อน
ต้องการการ์ดสำหรับ train เอ ไอ เลยขอยืมก่อนเอาโควต้าทั้งหมด
ยืมก่อน ครับ
จาก Tesla ไป train xAI แทน
ครับ
แล้วก็ดึงส่วนหนึ่งไปใช้กับ SpaceX ด้วยบริบอกว่า
อ่าฮะ
SpaceX เนี่ยตอนนี้โอ้โหงานเข้า
อ่าฮะ
แบบกิจการ
ไม่ว่างคิวเต็ม
กิจการอวกาศนี่มหาศาลเลย
คิว คิวเต็มอยู่ช่วงนี้
ไหนจะต้องทำจรวดไปเข็นในสถานีอวกาศนานาชาติให้มันตกทะเลอย่างสวยงามอีก
ครับ
ก็ต้องทุ่มเทภารกิจลงไปตรงนั้นนะก็ดึงทรัพยากรไปเห็นเห็นดึงเอา
ครับ
เอ ไอ ส่วนหนึ่งไปพัฒนา Twitter ด้วย
ครับ
นะฮะผมขอเรียก Twitter ได้ไหมผมไม่เรียก X ได้ไหมผมรำคาญมากเลย
<laughs> ไม่ต้องเรียกสองอย่างนี่
ผมรำคาญ
X ชื่อเดิม Twitter
Twitter ไหนๆก็พูด X ก็ต้องพูด Twitter อยู่ดีคนก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะฮะเออนะฮะทีนี้มันก็เลยทำให้พฤติกรรมนี้เกิดขึ้น
ครับ ครับ
วุฒิสมาชิก Elizabeth Warren ก็เลยตอนนี้ส่งจดหมายครับไปยังคณะกรรมการของ
ครับ
Tesla แล้วบอกว่าเฮ้ย
ครับ
เราจะต้องมานั่งคุยกันเรื่องนี้แล้วแหละว่าเขาเนี่ยละเลยการดูแลการจัดการจริงหรือเปล่า
อืม ครับ
แล้วถ้ายังไงเนี่ยจะต้องเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยอย่างโครงการหนึ่งอะ Tesla จะต้องเปิดตัวโครงการหนึ่งที่ชื่อว่า
อ๋อ
Robo Taxi
Robotaxi ฮะเพราะว่าเดิมทีเนี่ยคุยไว้ว่าจะจะมีการเปิดตัวแล้วแต่ก็มีการเลื่อน
ครับ ใช่
เลื่อนเป็นต้นเดือนตุลาอ้าว
ครับ
ก็ก็ขยับนิดนึงอะแค่ไม่กี่เดือนเอง
ใช่ ใช่
แต่เขาก็บอกว่ามันมันเป็นความรู้สึกของผู้ลงทุนต้องบอกครับว่า
อ่า
แยกนิดนึงครับว่าเรื่องนี้มันเกิดเนื่องจากว่าอย่าง Elon Musk เองเนี่ยเป็นซี
อืม
อี โอ แต่เป็น ซี อี โอ หลายบริษัท
ครับ
แต่ผู้ลงทุนที่ลงทุนในแต่ละบริษัทที่มีถือหุ้นต่างๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ถือทุกบริษัท
อ่า ไม่ได้
ของของของที่ Elon Musk ทำอยู่
เขาก็ถือเทสลา
เขาถืออาจจะถือเทสลาคนกลุ่มนี้ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะฉันถือเทสลาแต่คุณไม่ดูแลฉัน
อืม อ่าอย่างกรณี Robotaxi เนี่ย
ครับ
คือจะต้องเปิดตัวใช่ไหมฮะ
ครับ
เลื่อนคือจริงๆต้องเปิดตัวตั้งแต่เดือนมิถุนายน
ครับ
อันนี้เลื่อนไปเป็นเดือนตุลาคมเพราะอะไร
ครับ
Elon Musk บอกว่าพื้นที่ของโรงงานประกอบอ่ะ ยังไม่มียังไม่เพียงพอ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วโรงงานในเท็กซัสนะครับมีพื้นที่มากกว่าสิบล้านตารางฟุตนะฮะ
<laughs> ครับ
เหลือเฟือเลยครับถ้าจะประกอบ Robotaxi เนี่ย
ครับ
มันดูเหมือนเป็นคำอ้างไง
ครับ
แล้วก็เอาทรัพยากรทั้งหมดเนี่ยไปใช้กับบริษัทอื่น
ครับ
งานนี้อาจจะเป็นเรื่องนะครับเพราะว่าถ้าแล้วถามว่าคุณอลิซาเบธ
ครับ
เขาเขาเป็นใครอ่ะอยู่ดีๆเป็นวุฒิสมาชิกแล้วมายุ่งอะไรกับเรื่อง Tesla
เออ
อันนี้ผมว่าเหมือนแบบเหมือนเป็นตัวแทนของพวกคณะกรรมการ
อื
ส่งมาเปิดประเด็น
ม ครับ
นะใช่ไหมเพราะจริงๆคณะกรรมการเนี่ยเขาอยากจะสู้กับ
ครับ
Elon Musk มานานแล้ว
ครับ
แต่ไม่มีใครกล้าเปิดหน้าแรกเพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่ popular พอ
ครับ
ก็เลยไปเอาคนที่ใหญ่สุดในในแก๊งเขาน่าจะเป็นคนนี้แหละ
ครับ อ๋อ
Elizabeth Warren นี่แหละนะฮะ
ครับ
ก็มาเอาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐบาลด้วยไงเป็นวุฒิสมาชิกใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ก็เอาคนยศใหญ่ยศโตมาลุยเลยนะฮะ
ครับ
ดูซิว่างานนี้นะครับจะมีการ เขาบอกถึงขั้นที่ว่าอาจจะเอาหน่วยงานของรัฐบาลเข้ามาแทรกแซงการดำเนินงานของบริษัท
ครับ
Tesla เลย
อื
นี่นะฮะแทรกแซงปุ๊บสั่งลดราคา
ม
Tesla ทุกรุ่นแบบเดียวกับ บี วาย ดี
เดี๋ยวใช่เหรอ ใช่เหรอ
ไม่ไม่อันนี้ผมจินตนาการเอง
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
อันนี้อันนี้เป็นผมคิดเอง
ใช่เหรอ
นะลดทุกคันคันละ
ครับ
แปดแสนบาทอะไรเงี้ย
ไม่ดีสิเดี๋ยวเราต้อง
นะฮะแล้วคนขับ Tesla ทุกคนก็ออกมาฟ้องเลยเอาเงินคืน
เดี๋ยวต้องมีฟ้องกันอีก ไม่ดีสิ
มันจบไปตั้งนานแล้วข่าวเนี่ย